สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เราไม่ได้ลงภาคสนามกันนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ถึงแม้จะไม่ได้ลงภาคสนาม ก็ยังมีเรื่องราวมาพูดคุยกันอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า เอ่อ พอลงมาทำลงมา มา มาดูหรือมาท่องเที่ยว แนวประวัติศาสตร์แบบนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่มันเลี่ยงไม่ได้เลยคือเรื่องศาสนานะคะ ที่เคยพูดเรื่องนี้ไปตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ ที่ ที่เรามีโอกาสได้ พูดคุยกันในคลิปที่เราคุยกันนะคะ <laughs> ทำ ทำเหมือนเราไลฟ์สดเลยนะ ไม่ ไม่ได้ไลฟ์สดค่ะ หมายความว่ากี้เคยได้พูดไปแล้วนะคะว่า ถ้าเรามาศึกษาโบราณสถาน หรือว่าไปเที่ยวตามวัดเก่าๆ วัดใหม่อะไรก็ตามอะค่ะ ที่มีความสวยงามเนี่ย หนีไม่พ้นค่ะ ที่เราจะต้องรู้เรื่องศาสนาด้วย ซึ่งมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะคะ วัดกับศาสนาเป็นเรื่องที่มันแยกกันไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้ว่า ในแต่ละที่เนี่ยจะสังเกตดูว่า เอ่อ อย่างอุโบสถใช่ไหมคะ อุโบสถเนี่ยที่เราเห็นบ่อยๆเลยเวลาเราเข้าไปด้านในนะคะ ก็จะมีเป็นเขาเรียกเป็น เอ่อ ภาพเขียนนะคะ ภาพนึงที่เราเห็นบ่อยมากคือพระพุทธเจ้าชนะมาร นะคะ เป็น เป็น เป็นภาพเขียนที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะคะ ท่านทรงปราบพญามารนะคะ แล้วก็มีพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ เป็นพยานใน ในครั้งนั้นนะคะ เราจะเห็นบ่อยมากนะคะ แต่ถ้าเป็น เอ่อ เป็นวิหารเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพเขียนในเชิงว่าจะพูดถึงใครนะคะ ยกตัวอย่างอย่างวัดสุวรรณดารารามอย่างเงี้ยที่อยุธยาใช่ไหมคะ ในวิหารเนี่ยภาพที่เขาจะ เอ่อ โดดเด่น แล้วก็เป็นไฮไลท์เนี่ย น่าจะเป็นภาพการทำยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรกับพระมหาอุปราชนะคะ ที่หนองสลาย และครั้งนั้นเนี่ยอยุธยาเราก็เป็นฝ่ายชนะนะคะนะ แล้วก็รอบๆก็จะมีเทวดาชุมนุมอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ส่วนบางวัดเนี่ยก็จะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับ เอ่อ วิถีชีวิตของชาวบ้าน หรือว่าบอกเล่าเรื่องราวต่างๆของความเป็นมาของ ประเพณีหรือวัฒนธรรมต่างๆในช่วงเวลานั้นๆนะคะ แต่ละวัดแต่ละวัดก็จะเป็นสไตล์อย่างนั้นแหละนะคะ แต่ถ้าเป็นอุโบสถเนี่ย พระพุทธเจ้าชนะมารตลอดนะคะ ไปทุกที่มีทุกที่ แล้วแต่ฝีมือใครฝีมือมันนะคะ ว่ารูปจะออกมาเป็นลักษณะยังไงนะคะ แล้วถ้าเป็นอย่างวัด เอ่อ ประดู่ทรงธรรมอย่างเงี้ยนะคะ ที่นั่นกี้ก็ชอบมากเลยนะคะ เพราะพระพุทธรูปสามองค์ที่ประดิษฐานอยู่นะคะ แบบสวยสดงดงามมากนะคะ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวข้องกับคุณหลวงหาวัดนะคะ สมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพรนะคะ ซึ่งกี้ก็ อย่างที่บอกว่า จะชอบศึกษาประวัติของพระองค์อยู่ตลอด เพราะว่าเป็นพระมหากษัตริย์องค์เดียวของอยุธยาเลยนะคะ ที่แบบท่านครองราชย์น้อยมากอะนะคะ แต่ว่าเราจะได้ยินชื่อท่านบ่อยมากนะคะ <laughs> แล้วก็ ชื่อเสียงของท่านก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตน ความไม่อยากจะชิงดีชิงเด่นอะไรนะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกนะคะว่าตอนที่ทำพาไปตามรอยพระองค์นะคะ ไปที่ต่างๆของพระองค์เนี่ยนะ ที่มีความรู้สึกว่าแบบ ท่านคงอึดอัดใจมากอะเนาะ ประมาณเหมือนว่าเป็นน้องอะนึกภาพออกไหมคะ จะแย่งบัลลังก์พี่มันก็กระไรอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ ในอยุธยาก็มีสถานที่บาง หลายๆที่ที่เกี่ยวเนื่องกับพระองค์ที่ก็ไปมาจนหมดแล้วนะคะ ทุกที่เลยนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องพระพุทธพระพุทธรูปกันนะคะ ต่อเนื่องกันจาก เอ่อคราวก่อนนี้นะคะ ตอนนั้นรู้สึกว่าเราจะไปจบไว้ที่พระพุทธรูปปางซุ้มเรือนแก้วมั้ง ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ เอ่อ มันจะมีทั้งหมดเก้าปางนะคะ ที่เกี่ยวเนื่องกับพุทธประวัตินะคะ แล้วก็ ปางแรกเนี่ยที่ทำไปแล้วคือปางโปรดพญาชมพูบดีนะคะ ก็คือปางมหาจักรพรรดินั่นแหละ แล้วเราก็จะยก เอ่อ ตัวอย่าง พระพุทธรูปที่วัดหน้าพระเมรุ พระพุทธนิมิต พิชิตมาร โมรีศรีสารเพชรบรมไตรโลกนาถ รวมไปถึงพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่รอบระเบียงคด ที่บริเวณ เอ่อ ระเบียงคดของวัดชัยวัฒนารามด้วย นั่นแหละคือปางโปรดพญาชมพูบดี ใครอยากทราบต้องไปย้อนดูคลิปของพระปา พระพุทธรูปปาง ปางโปรดพญาชมพูบดีนะ ที่ทำไว้แล้วนะคะ แล้วก็ปางต่อมาจะเป็นปาง เอ่อ เดี๋ยวนะ นาคปรกนะคะ นาคปรกก็ทำไว้แล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็ปางประธานอภัยก็ทำไว้แล้ว แล้วก็ เอ่อ ปาง ซุ้มเรือนแก้ว อ่ะ ก็ทำไว้แล้วนะคะ ทีนี้วันนี้เนี่ยเราจะมา พูดกันในตอนที่ห้า ปางที่ห้าที่เราจะพูดคุยกันนะคะ ก็เสร็จจากปางนี้ก็จะเหลืออีกสี่เนาะ อ่า โอเค อันนั้นค่อยว่ากัน อันนี้ปางที่ห้าก่อน ปางที่ห้าเนี่ยนะ ก็คงจะหนีไม่พ้นปางมารวิชัยนะคะ เอาจริงๆนะคะ ปางมารวิชัยเนี่ยคิดว่าเป็นปางที่ค่อนข้างจะแบบได้รับความนิยมจริงอะ ถือภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าฮอตฮิตอะประมาณเนี้ย เพราะอะไรรู้ไหมคะ คือ เอ่อ เอางี้ก่อนค่ะ ปางมารวิชัยเนี่ยนะคะ คือถ้าเราจะพูดถึงพุทธลักษณะของพระพุทธรูปปางนี้นะคะ ทุกคนนึกภาพตามกี้นะ จะเป็นพระพุทธรูปนั่งสมาธิ นั่งขัดสมาธิ ซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ก็แล้วแต่แหละ แล้วก็มือ เอ่อ เขาเรียกว่าพระหัตถ์ซ้ายเนี่ย วางอยู่บน อยู่วางอยู่บนตัก หรือว่าเขาเรียกว่าพระเพลาอะนะคะนึกภาพออกใช่ปะคือนั่งขัดสมาธิใช่ไหมแล้วมือซ้ายเนี่ยพระหัตถ์ซ้ายเนี่ยวางอยู่บนพระเพลา ส่วนมือขวานะคะพระหัตถ์ขวาเนี่ยวางอยู่บนพระชานุพระชานุคือเข่านึกภาพออกนะเข่าเข่าด้านขวา แล้วนิ้วมือทุกนิ้วเนี่ย เหมือนปล่อยลงไปแบบธรรมชาติอะปล่อยลงไปแล้วก็เหมือนทุกนิ้วเนี่ยชี้ลงสู่พื้นแผ่นดินทั้งหมดเลย นึกภาพออกใช่ไหมคะอ่าลักษณะคิ้วก็จะโก่งๆหน่อยนะคะคิ้วโก่งๆปากก็จะหนาพอประมาณนะคะแต่ส่วนใหญ่เวลาเขาพูดถึงปางมารวิชัยเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยได้ไปเน้นในเรื่องของพระพักตร์มากนักอะนะคะเพราะว่าพระพักตร์พระพักตร์หรือว่าในในในรูปแบบของแบบเอ่อรูปร่างสรีระเนี่ย จะอ้วนจะผอมมันก็จะแตกต่างไปตามยุคตามสมัยนะคะแต่ว่าถ้าพูดถึงปางมารวิชัยเนี่ยถ้าท่านั่งหรือว่าพุทธศาสนาเนี่ยจะเป็นท่าตามที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือนั่งขัดสมาธินี่แหละนะคะขัดสมาธิแล้วก็มือซ้ายวางอยู่บนตักแล้วก็มือขวาก็คือวางอยู่บน หัวเข่าแล้วก็ เหมือนกับทิ้งทุกทิ้งนิ้วทุกนิ้วไปตามธรรมชาติให้มันชี้ลงสู่แผ่นดินประมาณนี้นะคะ ปางสไตล์เนี้ยนะคะถ้าเราจะยกตัวอย่างพระพุทธรูปให้เห็นชัดเจนเลยก็คือ <laughs> สดๆร้อนๆเลยนะกี้เพิ่งไปมาเมื่อสองสามวันนี้เองนะคะ หลวงพ่อโตอะค่ะ นะคะ หลวงพ่อโตเดี๋ยวกี้จะขึ้นภาพให้นะคะ หลวงพ่อโตเนี่ยก็คือ เอ่อพระพุทธไตรรัตนนายกอันนี้เป็นชื่อใหม่ที่รัชกาลที่สี่ท่านตั้งให้นะคะรัชกาลที่สี่นะคะ แล้ว เอ่อเป็นพระพุทธรูปเขาเรียกศิลปะแบบปางมารวิชัยนะคะหรือถ้าจะเรียกให้แบบ ให้ตรงตามคอนเซปต์นะคะก็คือปางชนะมารนั่นแหละนะคะมารวิชัยนึกภาพออกใช่ไหมคะเรียกให้มันเรียกให้ดูดีไพเราะอ่ะแต่จริงๆแล้วชื่อจริงๆก็คือปางชนะมารนั่นแหละค่ะ คือพุทธพุทธศาสนาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ที่มาที่ไปของปางชนะมารเนี่ยนะคะทุกคนก็คือเป็นช่วงที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านทรงตรัสรู้แล้วนะคะท่านตรัสรู้แล้วในช่วงสัปดาห์ที่น่าจะสักประมาณเดี๋ยวนะ เอ่อเอากี้จำสัปดาห์ไม่ได้แล้วอะ <laughs> ขอโทษนะคะจำสัปดาห์ไม่ได้ไม่เป็นไรจะใส่ให้ใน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 รายละเอียดแล้วกัน ไม่แน่ใจว่าสี่หรือหกไม่แน่ใจนะคะ คือพอหลังจากตรัสรู้แล้วใช่ไหมคะท่านก็เหมือนมีมารน่ะมาผจญนะคะแต่ทีนี้ว่าเจ้ามารตัวนี้นะคะเรียกเป็นตัวเรียกเป็นตัว มารตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่าพญามารวสวัตดีมารวสวัตดีมารหรือว่าวสวัตตีมารก็ได้นะคะประมาณนี้นะบางคนก็ออกเสียงดีมารบางคนก็ออกเสียงตีมารอะไรเงี้ยประมาณนี้ชื่อว่าวสวัตดีมารนะคะ ก็พาพรรคพวกมาเลยนะคะยกกองทัพมารมาเลยทุกคนนึกภาพออกใช่ไหม คือยกกองทัพมารมาเลยนะใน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 ข้อมูลเป็นแบบนั้นนะคะในเรื่องที่เราอ่านเจอแล้วก็รวมถึงเออเออกี้ชอบดูนี่ เอ่อมันเป็นการ์ตูนแอนิเมชันนะคะที่ทางเอ๊ะไม่แน่ใจว่าที่ไหนเขาทำออกมาไม่รู้นะแต่ว่าเห็นลงใน YouTube เยอะเลยนะคะก็ไม่ได้เยอะนะก็มีบางช่องที่เขาลงอ่ะเราก็ดูตลอดเลยนะคะแล้วก็ฟังไปก็เป็นความรู้ที่ดีนะคะคือพญาวัสวัสดิมารเนี่ยนะคะยกพวกมาเลยนะคะมาเป็นกองทัพมารเลยนะคะแล้วก็มาตะโกนแบบ บอกพระพุทธเจ้าบอกว่าโอ้ยไม่เชื่อหรอกอะไรประมาณอย่างนี้นึกภาพใช่ไหมโอ้ทำบุญอะไรนะประมาณเหมือนกับว่าไม่เชื่อหรอกนะคะที่ทำบุญอะไรประมาณอย่างเงี้ย ที่บำเพ็ญเพียรมาทั้งหลายเนี่ยไม่เชื่อหรอกก็มาพูดอะไรเงี้ยคือแบบท้าตีท้าต่อยประมาณอย่างนี้นะคะแล้วเสร็จแล้วก็ เอ่อ ขว้างปาอาวุธเข้ามาทำลายพระพุทธองค์นะคะช่วยกันใหญ่เลยนะคะมาทั้งมาทั้งทีมประมาณนี้นะคะขว้างปาศาสตราวุธต่างๆเข้ามาทำลายพระพุทธองค์ ทีนี้ศาสตราวุธเหล่านั้นเนี่ย พอพุ่งพุ่งมานะคะพอใกล้ๆถึงพระพุทธองค์เนี่ยก็ กลายเป็นข้าวตอกดอกไม้กลายเป็นอะไรต่างๆนานาที่ไม่สามารถที่จะทำร้ายพระวรากายของพระพุทธเจ้าได้นะคะ ก็ สักพักหนึ่งพระแม่ธรณีเห็นคงจะอดรนทนไม่ได้นะคะก็เลย มา มามาจัดการเจ้าพญามารวัสวดีมารนี่แหละนะคะบอกว่า พระนางเนี่ยนะคะเป็นพยานให้นะคะว่าพระสมณโคดมเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่บำเพ็ญเพียรนะคะทำบุญนะคะทำทำมากแค่ไหนไม่รู้หรอกแต่ว่าทำถึงขนาดว่า น้ำที่พระสมณโคดมท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลทั้งหลายเนี่ยนะคะ ลดลงบนผืนแผ่นดินเนี่ยนะคะผมของพระแม่ธรณีเนี่ย รองรับเอาไว้เนี่ยแล้วท่านก็บอกว่าเดี๋ยวท่านจะทำให้ดูว่ามันเยอะแค่ไหนท่านก็บีบมวยผมท่านทุกคนนึกภาพออกไหมพระแม่ธรณีเนี่ยจะเป็นท่าบีบมวยผมตลอดนะบางที่ก็นั่งบางที่ก็ยืนแล้วแต่แต่ว่าคอนเซปต์คือจะต้องบีบมวยผมนะคะประมาณนั้นนะคะก็คือเป็นพยานอะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านบำเพ็ญเพียรจริงๆนะคะเสร็จแล้วก็บีบ บีบน้ำที่พระพุทธเจ้าท่านทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเอาไว้ประมาณนี้ใช่ไหม สุดท้ายน้ำเหล่านี้มันก็แบบเยอะมากอะทุกคนที่พ่อบอกว่ากลายเป็นมหาสมุทรท่วมไอ้พวกเจ้าพญามารพวกเนี้ยลอยเท้งเต้งไปกับน้ำหมดเลยอะไรประมาณอย่างนี้นี่พ่อว่ากลายเป็นว่าก็ไม่สามารถที่จะทำร้ายพระพุทธองค์ได้ในเวลานั้นแล้วก็ พระแม่ธรณีก็ประกาศว่าต่อไปก็จะไม่มีใครมาทำอะไรพระพระพระพุทธเจ้าได้อีกนะคะเพราะว่าพระนางเนี่ยเป็นพยานแล้วแล้วก็เหมือนมาช่วยจัดการไอ้เจ้าพญามารไอ้วัสวัสดีมารกับพวกสมุนเนี่ยไปจนหมดนะคะก็ลอยไปตามน้ำกันไปนะคะเพราะว่า คือน้ำที่กรวดน้ำไว้เนี่ยนะคะมันโอ้โหมันเยอะยิ่งกว่ามหาสมุทรอีกอะในสามโลกอะประมาณนี้เลยทีเดียวนะคะ ก็อันนี้เป็นเรื่องราวนะคะแล้วก็ท่าที่พุทธเจ้าท่านท่านนั่งเนี่ยนะคะท่านประทับอยู่ที่ใต้ต้นต้นไม้เนี่ยต้นโพเนี่ยนะคะนี่น่าจะเป็นต้นโพไหมตอนนั้น ไม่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 เขาไม่ได้พูดถึงต้นไม้เลยนะคะปางเนี้ย คือที่ท่านนั่งท่าท่านประทับอยู่เนี่ยนะคะท่านั่งของท่านจะเป็นท่าที่ที่กี้บอกไปเมื่อสักครู่นี้แหละ เขาเรียกว่าปางชนะมารหรือว่าปางมารวิชัยอย่างที่เรารู้ๆกันนั่นแหละนะคะ ในอยุธยาเองเนี่ยนอกจากจะหลวงพ่อโตที่วัดพนัญเชิงเป็นปางมารวิชัยแล้วใช่ไหมมีปางไหนอีก เอ้ยมีที่ไหนอีกอ๋อหลวงพ่อมงคลบพิตรก็ใช่ค่ะทุกคนเป็นปางมารวิชัยเหมือนกันนะคะหรือว่าปางชนะมารนั่นแหละ แต่จริงๆแล้วเนี่ย วันนั้นที่เราไปเดินที่วัดใหญ่เชียงมงคลน่ะทุกคน พระพุทธรูปที่อยู่รอบระเบียงคดของเจดีย์ชัยมงคลที่วัดใหญ่อะ ล้อมรอบเจดีย์หมดเลยอะก็ปาง มารวิชัยทั้งหมดอะค่ะหรือว่าปางชนะมารทั้งหมดหรือแม้กระทั่งพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่อยู่ในพระคันธกุฎีหรือว่ามณฑปอยู่ข้างๆทุกคนจำได้ไหมที่กี้ขึ้นไปแตะพระหัตถ์ท่านอะที่อยู่สองฝั่งอะอันนั้นก็ปางมารวิชัยเหมือนกันนะคะ หรือแม้กระทั่งพระพุทธรูปที่ระเบียงคดที่วัดพุทธไทยก็ใช่อีก คิดว่าอย่างที่บอกอะคิดว่ามันน่าจะเป็น เป็นปางฮอตฮิตอะประมาณเนี้ย คือคล้ายๆเหมือนชื่อก็เป็นสิริมงคลด้วยอะใช่ไหมคะก็สไตล์แบบว่า ก็ชนะชนะมารอะประมาณเนี้ยนึกภาพออกใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้กี้นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใหญ่พระศากยมุนีหลวงพ่อใหญ่ที่วัดม่วงอะนะคะนั่นแหละนั่นก็นั่นก็เหมือนกันนั่นก็ปางมารวิชัยเหมือนกันแต่ว่ารูปร่างสรีระจะค่อนข้างท้วมหน่อยนะคะจะท้วมๆหน่อยนะคะได้ข่าวว่าเป็นพระพุทธรูปนั่งที่ใหญ่สุดใน ในโลกตอนนี้เลยมั้ง นะคะประมาณนี้เนาะประมาณนี้คือตอนนี้นะถ้าเกิดให้กี้แบบบอกว่าที่ไหนใหญ่ที่ไหนใหญ่กว่าที่ไหนเนี่ยโอ้โหตอนนี้กี้ไม่ค่อยอยากจะบอกเลยเพราะอะไรรู้ไหม คือแต่ละวัดแต่ละวัดตอนนี้เขามีการเอ่อเขาเรียกสร้างพระพุทธรูปใหม่ๆขึ้นมาบางวัดที่เขามีการสร้างใหม่นะคือสร้างใหม่เขาก็ต้องสร้างให้ใหญ่กว่าเดิมสร้างให้แบบ ให้ใหญ่กว่าเดิมเนี้ยดังนั้นเนี่ย คือกี้ไม่รู้ว่าไอ้ข้อมูลที่กี้รู้มาว่าใหญ่กว่าหรือว่าสูงกว่าหรือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศใหญ่สุดในจังหวัดใหญ่สุดในอำเภออย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ข้อมูลมันเปลี่ยนไปหรือยังนะคะแต่ว่าในในยุคที่เราเข้ามาดูเรื่องโบราณสถานนะคะแล้วก็ไปตามวัดต่างๆเนี่ยกี้รู้แต่ว่าพระนอนเนี่ยถ้าเกิดว่าองค์ใหญ่นะคะพระนอนกลางแจ้งเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะยกให้ที่ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ที่ไหนนะที่องค์ใหญ่สุดอะ ที่ สมุทรปราการบางพลีปะ ใช่ไหมที่เขาบอกว่าองค์ใหญ่นะคะแล้วก็พระนอนที่วัดโพก็องค์ใหญ่อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ วัดขุนอินทประมูลนั่นก็ไม่เบานะคะแล้วก็วัดพระนอนจักรศรีอะไรประมาณนี้เอ้ยเรากำลังพูดถึง พระพุทธรูปปางมารวิชัยกี้ไปพูดถึงพระนอนได้ไงเนี่ย ไม่ไม่คือยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะคะ ว่าพระพุทธรูปที่องค์ใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นอะไร แต่ถ้าเกิดว่าองค์ใหญ่ๆที่แบบเป็นพระพุทธรูปนั่งแบบแบบปางมารวิชัยใช่ไหม ก็วัดม่วงเนาะ วัดม่วงน่าจะใหญ่สุดแล้วมั้งตอนเนี้ย น่าจะใหญ่สุดแล้วมั้งตอนนี้นะคะ ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดในอยุธยาเราเนี่ย ก็หลวงพ่อโตเรานี่แหละนะคะ หลวงพ่อโตเรา เพราะฉะนั้นเราก็ พูดถึงพระพุทธรูปในจังหวัดอยุธยาเราละกันนะคะ ง่ายดี เพราะว่าเราเห็น แล้วมันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่มันแม่นกว่านะคะ บางทีไปพูดถึงจังหวัดอื่นอย่างเงี้ย บางทีข้อมูลเราอาจจะยังไม่ไม่ไม่มากพอขนาดนั้นนะคะ อ่ะ ตามนี้ค่ะทุกคนนะคะ ก็ในส่วนของพระพุทธรูปปางมารวิชัยก็ที่มาที่ไปก็เป็นแบบนี้แหละนะคะ ก็ ไม่แปลกเลยนะคะ ที่หลายๆคนเวลาไปกราบนมัสการพุทธรูปเนี่ย ทำไมปางมารวิชัยเนี่ยถึงเป็นปางฮอตฮิตอะนะคะ เพราะว่าที่กำลังพยายามนึกอยู่นะคะ ว่าพระพุทธรูปที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ย เดี๋ยวนะคะ พระพุทธรูปที่ดังๆในกรุงเทพที่เป็นพระพุทธรูปนั่งเนี่ย ก็เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะ เหมือนที่วัด กัลยาณมิตร ใช่ไหม อันนั้นก็เป็นพระพุทธรูป ปางมารวิชัยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพระพุทธรูปที่ อ๋อ อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นพระพุทธ เอ่อ พระพุทธ เอ่อ อะไรนะ พระพุทธ พระพุทธ เดี๋ยวนะ พระมหาพุทธพิมพ์ โอ้โห ชื่อเรียกยากจริงๆ ไม่ คือมันไม่ได้เรียกยากนะ คือบางทีกี้ไม่มั่นใจว่ามหามาก่อนหรือพุทธพิมพ์มาก่อน ทุกคน ทุกคนนึกออกภาพไหม เดี๋ยวนะ พระมหาพุทธพิมพ์ ใช่ไหม ใช่ใช่ พระมหา พระมหาพุทธพิมพ์ ประมาณนี้ ที่ ที่ ที่วัดชัยโยวรวิหารที่เราไปกันมานั่นแหละ อันนั้นก็ อ๋อ อันนั้นไม่ใช่ปางมารวิชัย อันนั้นเป็น น่าจะเป็นปางสมาธิ น่าจะเป็นปางสมาธินะ กี้พยายามหลับตานึกนะ นึกไม่ออก เอาเป็นว่าเอางี้ เราพูดถึงพระในจังหวัดอยุธยาดีกว่านะคะ เพราะว่ากี้มีโอกาสได้ไป บ่อยๆ มัน มันจะได้ไม่ผิดนะคะ ส่วนที่อื่นเนี่ย เอาไว้เดี๋ยวให้ไปเห็นด้วยตาก่อนชัดๆนะคะ ได้ไปเห็นใกล้ๆนะคะ มัน คราวนี้มันก็จะเกิดความจำนะคะ อ่ะ โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ปางมารวิชัยก็พูดคุยกันหอมปากหอมคอนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวถ้า อ่า กี้รู้สึกว่าร่างกายแบบมันโอเค เดี๋ยวกี้ก็จะพาลงไป ดูว่าจะเราจะไปตรงไหนกันดีนะคะ แต่ว่าถ้าวันไหนรู้สึกแบบอยากพักก็ขอพัก <laughs> ซินเซียไหม ซินเซียมากอะ ซินเซียจริงๆนะคะ เพราะว่า คือบางทีถ้ามันไม่ไหวอย่าไปฝืนนะคะ เดี๋ยวเกิด ไม่สบงไม่สบายไป เดี๋ยวได้นอนยาวทีเดียวนะคะ ก็พักผ่อนอยู่บ้านนะคะ ให้ร่างกายมัน firm เพราะว่า สามสี่ วันที่ผ่านมาอากาศร้อนมากเลยค่ะทุกคน คือร้อนจนแบบ อื้อหือ คิดว่ากี้เป็นคนที่ไม่ ไม่กลัวอากาศร้อนนะ สามารถเดินสบายๆ แต่ว่า ร้อนอบๆนะคะ ก็ไม่แปลกใจหรอก เพราะว่าฝนตกพายุมาทุกวันเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนนะคะ ใครที่ เอ่อ ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วก็อย่าลืมต้องใส่แมสกันอยู่เนอะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใครที่ฉีดเข็มแรกรอเข็มสองก็ก่อนจะไปฉีดเข็มสองก็เตรียมเตรียมตัวหน่อยนะคะ อย่างกี้เนี่ยจะไปฉีดเข็มสองก็เดี๋ยวจะต้อง ต้อง ต้องพักๆหน่อยนะคะ คงไม่ออกไปตลอนตลอนทุกวันนะคะ จะได้ไปฉีดให้มันเรียบร้อยไปสักทีนะคะ รอนานมากนะคะ อย่างที่บอกนะคะ หลายคนที่บอกว่า โอ๊ย ทำไมได้ฉีดไว โอ้ อย่าไปคิดอย่างนั้นเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าเวลาที่ทุกคนไปได้ฉีดกันก่อน กี้ไม่เห็นพูดอะไรเลยอะนึกภาพออกว่า เออ ให้ ให้ฉันฉีดมั่งเถอะนะคะ อย่าไปซีเรียสมากนะคะ ขอ ขอดิฉันฉีดมั่งนะคะ แต่บอกก่อนนะคะว่าที่กี้ได้ไปฉีดเนี่ย ตาม ตามคิวเนี่ยนะคะ ไม่มีการแซงคิวใดๆนะคะ กี้ปฏิบัติตามกฎของประชาชนพลเมืองคนหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ระบบอะไรเลยนะคะ ไม่ได้ติดต่อใครหรือไม่ได้อะไร ไม่มี ไม่มี ไปตามสเต็ปนะคะ กี้ว่ามันเป็นจังหวะมากกว่านะคะ จังหวะว่ามัน มัน มันมาพอดีเราก็เลยได้ฉีด ก็ดีแล้วค่ะนะคะ เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้ประเทศมันขับเคลื่อนไปข้างหน้านะคะ สู้ๆค่ะทุกคนนะคะ เราเจอกันในตอนต่อไป ขอบคุณมากสำหรับทุกการติดตามนะคะ ที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยนะคะ อาจจะยังไม่รู้สไตล์กี้ใช่ไหม ลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆดูนะคะ ว่าเราทำยังไง เพราะอย่างที่บอกนะคะว่า คือกี้อยาก เอ่อ เขาเรียกแบบทำคลิปแบบจริงใจแล้วก็สบายๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนที่อาจจะคาดหวังว่าเอ๊ะทำไมไม่ตัดต่ออันนั้นไม่ทำอันนี้ คือบางครั้งอะไรที่เราทำเราต้องพึ่งคนอื่นมากเกินไปอ่ะ กี้ไม่ค่อยอยากนะ เพราะว่าวันหนึ่งวันใดที่เราพึ่งเขาไม่ได้แล้วเนี่ย มันจะเกิดความรู้สึกไม่ดี ดังนั้นต้องทำในสิ่งที่เราทำได้เองทุกอย่างนะคะ พึ่งคนอื่นให้ได้ให้ได้น้อยที่สุดอะนะคะ มันจะได้อยู่อย่างยั่งยืนและอยู่อย่างยาวนานนะคะ ก็ติดตามกันต่อไปค่ะนะคะ เราจะไปกันที่ไหนก็ คอยติดตามกัน เพราะว่าในประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ มันมีเรื่องราวน่าสนใจมากมายจริงๆ ไม่จบไม่สิ้นจริงๆ อย่างที่บอกว่าในชีวิตนี้ไม่รู้ว่า กี้จะสามารถ เรียนรู้มันได้ มากน้อยแค่ไหนหมดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะคะ มีเรื่องราวที่เราอยากรู้มากจริงๆนะคะ <laughs> วงเล็บแถวบ้านเรียกว่าเสือกอะประมาณนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ มันคนละเรื่องกันนะคะ เพราะว่า ในเรื่องของศาสนาเองหรือว่าประวัติศาสตร์เนี่ย มันเป็นเรื่องที่มัน มันไม่ มัน มันต้อง ดูกันยาวๆอะนะคะ พวกนี้นะคะ แล้วเราก็เป็นคนชอบ ของเก่าๆ ชอบแนวความคิดที่มันแบบ เออ เนอะ ทำไมก็ถึงทำแบบนี้ว่า ทำไมถึงทำแบบนี้ว่า อะไรประมาณอย่างเงี้ย ชอบอยู่แล้วนะคะ นี่ขนาดแค่ แค่ยังไม่ไปตรงอื่นนะ เอาแค่ประเทศไทยอย่างเดียวนะคะ โอ้โห ยัง โอ้ ยังรู้สึกว่าเวลาวันหนึ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่ที่รู้สึกว่าแบบมันไม่พอเลยจริงๆอะนะคะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนแฮปปี้มีความสุขนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้แข็งแรง เจอกันในตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ปางมารวิชัย ไม่รู้คุยเรื่องอะไรมั่งก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ก็ถือซะว่าเราคุยกันแล้วกันนะคะ จะได้ไม่เครียดมากนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันในตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ